เรามีเยอะแล้วเราก็เลยเอานำมาแล้วก็มาแจกให้กับน้องๆที่อยู่ในวันนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าทำบุญร่วมกันด้วย ครับผมก็เอาเป็นว่าขอให้น้องๆทุกคนนะครับ มีอนาคตที่ดีมีอนาคตที่สดใสนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันขันแข็งเชื่อฟัง ครูบาอาจารย์ทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเด็ก ในวันนี้ที่ดีแล้วก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าด้วยครับ
อ่า
ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่แอมหน่อยค่ะ
ถึง
ก็เป็นงานเสียงเย่
ถึงเราเหรอ
ค่ะถึงตามพี่รุธแล้วค่ะ
พี่แล้วแหละ
เอาแบบเล่นๆหรือเอาแบบปาฐกถาดี
ผู้ใหญ่ ที่จะให้เด็กยกมือสาธุได้
ก็จริงๆจริงๆแอมก็อาจจะพูดไปในเรื่องของการ แนะนำน้องๆหลายๆคนนะครับ จริงๆพี่รุจขอเสริมแล้วกันนะครับว่า เรา อาจจะไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราเป็นอะไรนะครับ เราแค่ห่วงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทำอะไรอยู่นะทุกวันนี้เราเรียนหนังสืออยู่นะครับ เรามีอนาคตที่เติบโตแล้วก็สดใสในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตั้งใจนะครับ แล้วก็ นำโอกาสที่เราได้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าจะเป็นความทุกข์ก็ตามนะครับ เอามาปรับปรุงให้ตัวเองเนี่ยโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีเด็กๆที่พร้อมจะเติบโตมาเป็นคนที่ดีของสังคมเยอะมาก
ใช่ใช่
และผมเชื่อว่าน้องๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็คือส่วนหนึ่งแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องทุกคนด้วยนะครับ โตขึ้นมาก็ขอให้หน้าตาดีแบบพี่แอมนะครับ
แล้วพี่รุธด้วยนะครับ โอ้ยก็เช
ชื่น แล้วก็วันเด็กนะครับ ใครที่มี คุณครูนะครับ ก็ถือว่าเป็นพ่อแม่คนที่สามของเราเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับกตัญญูต่อท่านนะครับ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนด้วยนะจ๊ะ
เพราะอีกไม่กี่วันก็วันครูแล้วถูกไหม
ครับโอเคครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่รุธและพี่แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ